เปล่า
เนี่ยรถพื้นเขาใช้อย่างนั้นคานแข็งเขาเรียกรถคานแข็งเขาอะเขาแค่ยกหน่อยแต่ส่วนมากใช้โตโยต้ามานะไอ้รุ่นเก่าอะ
เครื่องเครื่องเคแซ
ไอ้เรื่อง รุ่นไหนวะเดี๋ยว โตโยต้า
ไทเกอร์
ไทเกอร์เออ เนี่ยเขาจะเล่นไทเกอร์หมดเลยนะ แล้ว หน้าฝนเขาก็ใช้โซ่โซ่พันล้อ
โซ่พันล้อเลย
เออ สุดยอดแล้ว ดูเนี่ยไอ้เหี้ยรถทัวร์เนี่ยแม่งมาได้สังหา
รถประจำรถประจำทางเหรอ
เก่าๆเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาให้แค่ทองผาภูมิไม่ให้ขึ้นมาหรอก
อืม
นี่นี่มันทำถนนดีมันให้รถทัวร์ขึ้นมาเนี่ยรถประจำทางไงเนี่ย
ผมเลยติดรถบรรทุกข้างหน้าไปไม่ได้แล้ว
มันทุกที่ไหนนะรถทัวร์เก่าๆเนี่ย
ก็บรรทุกผู้โดยสารไปเต็มเลยไงมันจอดด้วยนะไปไม่ไหวตามตัวไว้มันหน่อย
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันเนี่ย ที่ตอนมาตอนนั้น
เอ้ามันจะเข้ามาทำไมทางนี้
เอ้าก็ รถวิ่งโดยสารไง
มันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ แต่ต้องใช้รถที่กำลังดีจริงอ่ะ นั่นน่ะ นี่นี่นี่อีมอนี่อีมอไงที่
มันไปไหวมั้ยล่ะนะไม่ใช่ว่าวิ่งถอยหลังลงมานะ
ไม่ ไหวไหว ไหวเกียร์มันสุดยอดแล้วแต่มันไปเกียร์หนึ่งไงมันต้องคานไปตลอด ช่วงนี้มันต้องเกียร์หนึ่งตลอดเนี่ยว่า เนี่ยของเราหยุดแล้วมันจะนั่นเนี่ยอย่างนี้นะที่หยุดกันนะ ทำไม เบรกมือติดเบรกมือ เข้ามันต้องเข้ามาเลย
นี่นะผมกลัว ไอ้นั่นไง
เข้ามันต้องเข้า
ว่าว่าจะยัดสโลว์แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยจะได้ออกง่ายหน่อย
ตามมาตามมา ขวาเลยขวาเลยตามมายาว ใหญ่อยู่ขวาขึ้นมาเลย
เนี่ยมันเปลี่ยนกลางคันแล้วมันยึดกับทางหลังเนี่ยมันนั่นหมดมันต้องส่ง
ใช่มันมันหมดมันหมดแรงส่ง
เออ มันต้องส่งก็ส่งยาวอย่างเงี้ยมันจะมันจะไม่หยุดมันมันจะมันจะไปเรื่อย เนี่ยสำคัญตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นเนี่ย
พอพอมาหยุดแล้วมัน
อยู่แล้วมันทั้งหลังมันทีนี้เออ
มันไม่ใช่ออโต้อะที่เนี่ยเรายกคลัตช์ขึ้นก็ไหลไงต้องมันต้องแตะคันเร่ง มีปัญหาเนี่ยพวกมากัน
อืมก็นั่นแหละก็ถึงก็จะบอกทุกคนว่าเวลานั้นให้ขึ้นเกียร์สองขึ้นมาเลย
เกียร์ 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 อ่าเกียร์ธรรมดามันจะนั่นไง
มันไม่มีปัญหาอย่าไปไปเปลี่ยนเกียร์บนนั้น
อืม
ไม่ใช่เลี้ยวเลี้ยวขึ้นมาเกียร์สามเกียร์สี่แล้วมาดันไม่ไหวแล้วมาเปลี่ยนเกียร์
ถ้าถ้ามีมีของหนักมาจริงอ่ะ
ต้องสองจากบนมาเลยล่างมาเลย
มัน ใส่ slow เลยนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้ามีของหนักกับผมอะ เพราะว่าถ้าใส่ slow ได้เนี่ย แค่ยกคันเร่งขึ้นมามันก็ดันแล้วมันมันไม่ต้องเร่งเครื่องไง
ไม่มันต้องเปลี่ยนมาตั้งแต่ล่างเลยไง
เออถ้าถ้าถ้าส่งมาเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าแต่ถ้าต้องมาจอดแบบนี้อะนะ
มันส่งไม่ได้แล้ว
อ่า มาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย กลัวชนกัน
กลัวชนกันเนี่ย
พี่ถ่ายคลิปไว้อยู่ใช่ป่ะ
ถ่ายอยู่
เออได้อยู่ ใกล้เคียงกับแถวบ้านผมอยู่ถ้าเป็นเงี้ย
แต่ ที่มาตอนนั้นมันเป็นถนนมันไม่ดีอย่างนี้
อ้าวไม่ขึ้นเฉย
ไม่ขึ้นมาใช่ แต่
โอ้รถบัสมันกล้ามาเนาะ
รถเขาก้าวไงมันต้องมาไงรถคนไอ้รถประจำทางอ่ะ วันละเที่ยว เนี่ยมันก็ออกจากหมอชิดมาเก้าโมงอ่ะ
ไอ้ฟัง